ผมไปติดตั้งอยู่ที่ผมเป็นคนอยุธยานะครับ
ครับ
ผมก็คิดว่าติดตั้งที่อยุธยานี่แหละเขาเผื่อมีอะไรก็เข้าไปหาเขา
อืม
นะครับ
ครับ
แต่ผมมีความคิดที่ผิดไปนิดนึง ผิดพลาดนิดนึงผิด
เพราะอะไรฮะเพราะอะไรไป
ตอนติดตั้งเขาก็ดีเพราะเขาจะได้เงินเรา ครับ
ครับ
ดู ติดตั้งเสร็จให้เราติดตั้งสวย วิ่งทางไกลดีแต่ว่าใส่รายละเอียดความใส่ใจให้เราน้อยไปนิดนึง
อืม
ระหว่างที่ผมจอดรถติดไฟแดงอยู่รอเดินเบาผมจะสวิง ไม่นิ่ง
ครับ
นะครับผมก็เข้าไปหาเขา
ครับ
เข้าไปหาเขาเสร็จแล้วปุ๊บตอบกลับมาคือเหมือนเขาไม่ใส่ใจเรา สนแต่คันใหม่ที่เขาจะได้เงินคันใหม่เข้ามา
อืม
ผมเลยพานเกียรติช่างเลยตอนนั้น
อืม
นะครับ ผมตั้งมาได้ประมาณสักสองเดือนได้
อืม
หลอดสวิงผมก็ไม่หายสักทีไม่หายสักทีผมก็กลัวมันจะไปดับกลางไฟแดงหรือว่าตอนเลี้ยวกับรถและรถคันอื่นมันชนชีวิตและทั้งชีวิตเนี่ยครับเราก็ต้องหวังเงี้ย
หมายถึงว่าหลังทำแล้ว
ครับหลังติดตั้งมาแล้ว
เครื่องไม่นิ่งไม่ดีพอ
ครับ ไม่ดีพอไม่ถูกใจเราพูดง่ายๆ
อืม
เพราะฉะนั้นผมก็เลย เรา search ไปในอินเทอร์เน็ต
ครับ
search ไปที่เอจิส
อืม
แก๊สหัวฉีดของเอจิส
อ่า
ก็พอดีไปเจอเปิดเข้าไปเจอ การทดสอบ
ครับ
แก๊ส แอล พี จี บวกดีเซล
ครับ
ครับของ ของของของอาจารย์มหาอะไรอะไรผมก็จำไม่ได้นะที่ว่ามาร่วมทดสอบด้วยอ่ะ
ครับ
เอ๊ะ ถ้าคนเราช่างที่เก่งจริงมีฝีมือจริงทำอะไรแล้วดีจริงๆเนี่ย
อืม
ระดับอาจารย์เขาจะเอาชื่อเสียงเข้ามาเสี่ยงใช่เหรอ
ครับ
ในการที่จะมาการันตีให้ว่าโอ้นี่มีการติดตั้งดีๆสนใจลูกค้าดีเห็นนะผมอ่ะน้อย
ครับ
ขึ้นมาละประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ความน่าเชื่อถือ
อืม
แต่นี่ว่าก็ดูต่อไปอีกเปิดไปเข้าไปดูนดูนี่
ครับ อืม
ก็เจออีก ไปเข้าไปในเว็บบอร์ดไปดูซิว่าใครติดตั้งแล้วเป็นยังไง
ครับ
ตอบกลับมาเขาพูดคุยกันในเว็บบอร์ดว่าเป็นยังไงเพราะเราไม่เชื่อคนคนเดียว
ครับ อืม
เชื่อคนได้หลายคนนะครับ
ครับ อืม
พอหลังจากการที่ได้ทดลองเปิดดูเข้าไปขยันดูทุกวันเลย
ครับ
เพราะเที่ยวนี้แหละ ถ้าจะเข้าไปหาช่างอีกคนหนึ่ง
อืม อืม
จะต้องมาทำให้เราผิดหวังแล้ว
ครับอ๋อเรียกว่าเรียกว่าตรวจสอบกันละเอียดเลยก่อนมา
ผม ครับ ผมอะแม้กระทั่งนะครับ search เข้าไปในอินเทอร์เน็ตหาโปรแกรมจูนของเอจิส
อืม
หาสายจูนของเอจิสเสียเงินเพิ่มอีกหกร้อยบาท
อ่าฮะ
เพื่อได้แผ่นโปรแกรมมา
ครับ
ไปหาช่างที่ว่าในวิทยาที่ว่าจูนเก่งๆมันไม่ได้อบรมโปรแกรมนี้มา
อืม
ไม่ได้อีก
ครับ
ก็เก็บโปรแกรมไว้ในเก๊ะเลยยังอยู่ในรถอยู่เลย นั่นเสร็จแล้วปุ๊บเอาแล้ววะ
อืม
เดี๋ยวนี้ขออีกครั้งหนึ่ง
อืม
ปุ๊บเปิดเข้ามาเจอใหญ่
ครับ
ยนต์จูนนิ่งทีหนึ่งผมก็เลยนี่สนใจเลยตอนนี้เอาวะต้องเอาให้ได้
อ่า
ผมก็ได้มาโทรศัพท์มาครั้งแรกก็มาเจอคุณบี
ครับ
นะครับ
อืม
คุณบีเสร็จแล้วปุ๊บคุณบีพูดคุยกับผมแบบเป็นกันเองแบบว่าผมก็เล่าให้ฟังว่าผมเจออะไรมาบ้าง
อืม
หวังกับช่างคนก่อนยังไงมาบ้างเสร็จแล้วปุ๊บ
ครับ
ผมก็เล่าให้แกฟังพูดกันไปหัวเราะกันไปแบบแกหัวเราะแบบคนจริงใจไง
อืมครับ
อืมผมก็คิดว่าเออ อาจจะเป็นทางเลือกเราอีกตัวแล้วล่ะจะเข้ามาหา
อืม
ไอ้อูนี้นะครับ
ครับ
แล้วก็ปังจากที่ได้ศึกษานู่นศึกษานี่มาจนมั่นใจแล้วล่ะหนึ่งเดือนเต็มๆเอาละตัดสินใจมา
เดินทางมาเลย
เดินทางมาเลยระยะทางร้อยกว่ากิโลไม่ใช่ปัญหาสำหรับผมเงินที่จะเสียเพิ่มไม่ใช่ปัญหาสำหรับผมผมต้องการความเป็น อะไรอะ อะไรสิ่งอะไรที่ผมถูกใจที่ผมอยากจะได้ให้เป็นในสิ่งที่ผมต้องการผมเสียเงินเสียเวลาผมยอม
อืม
และไปพอพอหลังจากมาแกมาดูให้เสร็จแล้ว
อืม
วันนี้ ผมไปทดสอบขับมาดู
อืม
โอ้มันเป็นอะไรที่แบบสิ่งที่เราแบกรับมา
อืม
ช่วงสองเดือนที่ติดตั้งมานะครับ
ครับ
ผมแบกรับมาผมกลัวอะว่ามันจะไปดับอะไรอย่างเงี้ย
อ่าครับ
วันนี้ผมเลยลองแกล้งจอดรถใส่เกียร์ว่างดู
ครับ
สิบนาทีนิ่งจากที่เคยบุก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 
ครับ
บุกเหมือนรถจะดับ
อืม
ที่มี
อ่า
ผมก็ใส่เกียร์ดีเหยียบเบรกค้าไปอีก
อืม
อีกสิบนาที
ครับ
ก็นิ่งเหมือนเดิม
อืม
เราว่าความฝันเป็นจริงแล้วผมคิดอยู่ในใจ
อ่า
ไม่ได้เกินความสามารถเราแล้วที่ว่าเราจะบุกบากขวาดงมาถึงที่นี่
อ่า
ครับ
ประสบความสำเร็จความรู้สึก
ประสบความสำเร็จ
อ่า
แล้วก็มันไม่ใช่แค่มันดีใจแค่นี้ครับ
ครับ
ชีวิตเราปลอดภัยขึ้น
อืม
จากช่างที่มีความรับผิดชอบ
ครับ
จากช่างที่ ยังไงอะ เอาใส่ใจในคุณภาพชีวิตของลูกค้าด้วย
อ่า
ผมเนี่ยผมและแล้วจากการพูดแกในวันนี้นะครับ
อืม
อัธยาศัยอัธยาศัยสุดยอดเลย
เอาได้เลย
ผมเนี่ยเป็นครูสอนทำอาหาร
ครับ
นะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นผมจะสอนทำอาหารลูกศิษย์ผมไปเนี่ย
ครับ
ลูกศิษย์ผมจะต้องรับสิ่งดีๆจากผมไป
อ่าครับ
นะครับบางทีเสียเงินแค่นี้มาเรียนทำวิชานี้แต่ผมจะต้องให้วิชานู้นวิชานี้ติดไปอีก
อ่าครับ
ลูกศิษย์คนไหนประสบประสบความสำเร็จเราก็ดีใจแล้ว
อ่า
ก็น่าจะเหมือนเฮียแกนะครับที่ว่าแกมาทำรถด้วยผมถึงผมจะทำที่อื่นมา
ครับ ครับ
แกก็ไม่ได้ไม่ได้ทำจากกูกูไม่ทำให้หรอกอะไรประมาณขนาดนั้นนะครับแต่นี่แกเต็มใจที่จะแก้ไขให้เราและแก้ไขแล้วได้ดีด้วย
อ่า
ครับ คือสภาพรถสิบ
อ๋อ ครับเขาแก้ตรงไหนบ้างอันนี้ แล้วก็
ผมเห็นผมเห็นทำนะครับ
อืม
ผมเห็นมีการขยับขยายตรงนี้ผมละว่าไอ้น็อตไม้ผมไม่ครบ
เออครับ อ๋อครับ
นะครับแล้วก็ติดตั้งระบบมาไม่ถูกต้องอ่ะ
อืม
เมื่อระบบไม่ถูกต้องมันก็มีการรวนธรรมชาติของการของของการของเครื่องยนต์น่ะ
ครับ
ครับเมื่อดัดแปลงแก้ไขให้มันถูกต้องเสร็จแล้วนะครับทุกอย่างมันก็ดีขึ้นอย่างหลังก็เหมือนอย่างที่ผมไปทดสอบมานะครับมันนิ่ง ที่เคยสวิงสวิงผมแล้วก็เดี๋ยวผมขอพูดนิดนึงว่า ตอนที่ผมไปหาเขาแต่ละรอบอ่ะเขาไม่เคยว่าเป็นความผิดของเขาเลย
อืม
เขาจะโทษว่ารถปีนี้ ไอ้เอาตัวนี้มาอยู่ตรงนี้นะมันปิดเปิดไม่ได้ทันใจอะไรอย่างเงี้ยเขาจะโทษสภาพรถตลอดเลย ผมก็เลยว่าอ้าวทำไมเขาโทษสภาพรถแต่ทำไมผมมาที่นี่แล้วมันหายล่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นมันไม่ได้เกี่ยวกับรถ
อ๋อนี่เป็นเรื่องตัดสินได้เลยนะ
ครับ
อืม
ผมผมพิจารณาได้เลยว่าสิ่งที่ผมพูดไปเมื่อกี้นี้คือ เครื่องวัดได้เลยว่ามันไม่ได้เกี่ยวกับรถผม
ใช่ฮะ
มันเกี่ยวกับฝีมือช่างความใส่ใจที่จะใส่รายละเอียดมันลงไป
อ่า มันเกี่ยวกับความรู้
ใช่
ความรู้ของโดยตรงนะฮะ
ไม่ใช่คุณจะเอาเงินเขาอย่างเดียวอ่ะเสร็จแล้วปุ๊บพอรถเขากลายคุณแก้ไขคุณเดินผ่านไปผ่านมาเหมือนเขาไม่มีตัวตนแล้วอ่ะเขาไม่ได้มาจ่ายเงินในคุณใหม่ไง
อ๋อครับผม
เขาคิดแต่จะมาทำคันคันต่อไปที่ได้เงินอีกสองหมื่นกว่าบาทอะไรอย่างเงี้ย ความรู้สึกผมเสียเลยวันนั้นอ่ะ อืม
ครับ เอ่อการบริการเป็นไงบ้างครับเนี่ย
ผมไม่ทราบนะว่าแต่ผมแต่ความแต่ ระยะสายที่แกมีแกมีมอบไปผมนะนะ ผมประทับใจกันแล้วกันแล้วเมื่อกี้แกมากระซิบบอกผมเองว่าเดินทางมาตั้งไกลอ่ะแกคิดผมคิดค่าบริการผมเท่าไหร่นะพูดแล้วอย่าห้ามตกใจนะครับสองร้อยห้าสิบบาท
โอ้
กับการเดินทางมาร้อยกว่ากิโล นะครับ
ครับ
ผมก็ตั้งเอาเลยผมเบิกเงินจากไอ้กดตู้ เอ ที เอ็ม มาเนี่ยประมาณ สองพัน กว่าบาทผมไม่รู้ว่ารถจะต้องเสียเงินเท่าไหร่ผมไม่รู้ แต่ผมต้องการความสำเร็จคือรถผมเดินเรียบ เหมือนตอนเดินน้ำมัน หลังจากที่ผมไปลองมาแล้วนะครับผมลองรถมาแล้วนะว่ารถโอเคแต่ผมยังไม่รู้ราคาซ่อมเลย ใจผมอะคิดในใจแล้วว่า น่าจะสักประมาณเป็นพันนั่นแหละผมคิดนะเพราะอู่อะความที่เคยเข้าอู่อื่นทั่วไปจนเคยชินไงว่าเสียอะไรก็ต้องเสียเป็นพัน
ตอนนี้เสียแค่สองร้อยกว่าบาท
สองร้อยห้าสิบเจ้าของอู่เดินมาพูดเองเลยนะครับว่า เดินทางมาจากอยุธยาร้อยกว่ากิโลเงินค่าซ่อมไปสองร้อยห้าสิบ มันเหมือนกับฝันไปครับ <laughs>